ครับนนทไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีเย็น สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมา โอ้หลายใหญ่ห้างครับ หลังจากที่รีวิวรอบคันเรียบร้อยมาฟังเสียงครับ ทดสอบระบบเกียร์ ไปพร้อมๆกันนะครับเด้อมา โอ้ยมาฟังเสียงครับ รีวิวหน้าบ้านตัวเองเลย โอ้เสียงดี อ่ะ เดี๋ยวพ่อรีวิวเสียงหน่อยสิ โอ้บอกควันนะครับ รถยังใช้งานอยู่นะเออ rt เก้าสิบครับโอ้เสือผาอยู่ครบครับ หลังบอลครับหลังบอล โอ้ตัวช่วยนี่หลายครับ ตัวช่วยเยอะมากครับ โอเคโอ้เสียงดีครับเสียงดี ที่ดังครับดังที่ลูกกิ้งนี่ได้พี่น้องเด้อ ดังอยู่ลูกกิ้งครับ
ไม่ต้องเอา
เสียงดีไหมซีรีส์ อ่าการันตียกโป้ยกโป้หน่อย เออ